ใส่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ใน TikTok ไม่ได้ แก้ยังไง ใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่มาดูวิธีการแก้กันค่ะ จะใส่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ใน TikTok ได้ คุณจะต้องมีคุณสมบัติครบทั้งสองเงื่อนไขนี้ก่อนค่ะ เงื่อนไขแรกคุณจะต้องมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนก่อนค่ะ และเงื่อนไขที่สอง บัญชี TikTok ของคุณจะต้องเป็นบัญชีธุรกิจก่อนค่ะสำหรับใครที่มีคุณสมบัติครบทั้งสองเงื่อนไขแล้ว แต่ใส่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ไม่เป็น ไปดูวิธีการใส่ลิงก์หน้าโปรไฟล์กันค่ะ มาที่หน้าช่อง TikTok ค่ะ สังเกตนะคะว่าถ้าช่องของเรายังไม่ได้ใส่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ตรงนี้ค่ะ จะไม่มีลิงก์ให้เรากดไปได้ วิธีการใส่ลิงก์ให้เรามองไปที่แก้ไขโปรไฟล์จิ้มเข้าไปได้เลยค่ะ ในหน้าแก้ไขโปรไฟล์ค่ะ มองไปที่ตรงเว็บไซต์ตรงนี้ค่ะ จิ้มเข้าไปได้เลย ในหน้าของเว็บไซต์เราสามารถนำลิงก์จากเว็บไซต์ต่างๆ หรือว่า LINE OA หรือว่าจากแหล่งต่างๆนำมาใส่ไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเราใส่ลิงก์เสร็จแล้วกดตรงคำว่าบันทึกค่ะ ถ้าใส่ลิงก์สำเร็จนะคะ ตรงคำว่าเว็บไซต์ก็จะมีลิงก์ที่เรานำมาใส่ไว้เมื่อกี้นี้ปรากฏขึ้นค่ะ และที่หน้าช่อง TikTok ก็จะปรากฏลิงก์ตรงนี้ ซึ่งลิงก์ตรงนี้เราสามารถกดไปตามที่อยู่ลิงก์ได้เลยค่ะ